โอเคสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนี่เป็น part สัก part นึงแหละที่เราต้องทำการไล่ฆ่าบอสเสาแล้วก็ต่อจาก part ที่แล้วเราฆ่าไอ้ตัวนี้ไม่สำเร็จใช่ไหมแล้วเราตัดจบไปเลยซึ่ง เรามี trick ลัดอย่างหนึ่งก็คือฟาร์มเต่าของเรามันใช้ฟาร์มได้เว้ยฟาร์มเต่าอ่ะคือเรา warp ไปที่ฟาร์มเต่าของเราแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยซึ่งมันเป็นอะไรที่เกรียนเอาเรื่องอยู่แต่ว่าป้าขอกลับก่อนมันอันตรายเหลือเกิน สิ่งที่เราคิดออกเลยก็คือเราจะเอารูปปั้นไปเราก็จะทำการตี ด้วยดาบฟักทองแล้วเราก็ยืนเฉยๆหรือไม่ก็จะใส่ชุดเวทนี่แหละแล้วก็ยิงอันนี้ทะลุบล็อกอันนี้มันยิงทะลุบล็อกได้นะทะลุได้แค่1บล็อกเท่านั้นแบบเนี้ยเพราะว่า item มันเกิน1บล็อกไงประมาณนี้สมมติยืนข้างบนใช่ไหมเราสามารถยิงไปข้างล่างได้อะไรประมาณนี้โอเคแป๊บนึงขอเอาใส่ไปในนี้ก่อนเราจะได้แข็งแกร่งขึ้นสักนิดนึงเราใส่เป็นชุดสายที่แบบว่าเราเปลี่ยนชุดนี้ชุดนี้เป็นชุดตีเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วต่อไปเราจะเอารูปปั้นไปเพราะเราจำเป็นต้องใช้รูปปั้นหรือถ้าเราไม่ใช้รูปปั้นเราก็ต้องใส่ชุด summon แบบเต็มยศไปตีพวกมันมี2ทางเลือกเพราะว่าเราได้ AFK farm ไปที่เรียบร้อยแล้วไงแต่ว่าตอนนี้ item เรามัน แบบว่าเหมาะกับสายตีมากเลยคือเราอยากใช้ดาบฟักทองในการ AFK farm มันจะได้เสร็จไวๆคือเซต summon มันก็ได้นะแต่ว่ามันน่าจะช้าถ้าใช้ดาบฟักทองสู้นี่น่าจะไวกว่าเยอะเลย เราจะใช้เป็นเราจะตีตัวอะไรให้ตายดีเราน่าจะตีเป็นฉลามเหรอ ฉลามก็ดีโอเคจะตีฉลามแล้วกัน แต่ว่าเรารีบไปเราต้องต่อวงจรถ้าต่อวงจรไม่ได้เราก็จะเอาเป็น อันนี้เป็น Turtle Farm โอเคเราตอนนี้เราขี่สลามอยู่เราก็จะอย่างนี้แบบนี้แหละสบายบือบอกเลย แล้วก็เอาขอเอาอันนี้ออกหน่อยแล้วก็แปะเปลี่ยนเป็นฉลามเราจะเปลี่ยนเป็นฉลาม พอเราแปะฉลามปุ๊บ แล้วฉลามไม่เกิดชิบหายแล้วมันต้องมีสายไฟทุกคนเราก็ลืมไปเลยว่าต้องใช้สายไฟงั้นเราจะใช้ set summon แล้วกันจริงๆคืออยากใช้ฟักทองมากอะเรามา test set summon ก่อนถ้า set summon มัน work เนี่ยก็ใช้ set summon เราจะใส่สปอร์ด้วยสปอร์จะได้ช่วยตีแต่สปอร์มันใช้กับ target dummy ไม่ได้ไงเดี๋ยวเราตายเอาใส่ item summon ให้หมดเลย อะไรช่วย summon ได้ก็เอามาใส่ให้หมด เอามาใส่ให้หมด ใส่ให้หมดอย่าให้เหลือแล้วเราก็เรียก summon ออกมาเยอะๆเท่าที่จะเยอะได้โอเคเพิ่ม summon damage แล้วก็เรียกไอตัวนี้ออกมาอีกาออกมาข้างบน แบบนี้ สนุกสนุก แล้วเราก็รอให้มันจบแค่นั้นแหละ หรือถ้าเราไม่อยากรอก็เอาฟักทองมาออกมาตีอะไรเล่นๆแต่ว่าคือเราไม่ได้เอา เราเสกให้ไอ้นี่ออกมาไม่ได้ไง แต่ว่าเราก็อยากทำนะคิดไปคิดมาขอสักหน่อยมาไหนๆก็มาแล้วอะสักหน่อยเถอะไหม แล้วก็ขอโอ๊ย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 สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย summon แล้วก็มีตั้งเยอะตั้งหลายตัวขอไปเอานี่สักหน่อย โหเอาของออกทีนึงนี่แม่งกากเลยกู ขอสายไฟหน่อยหนึ่งสายไฟหน่อย ถ้าได้สายไฟนะแจ่มบอกเลย สายไฟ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  สายไฟอยู่ไหนสายไฟอยู่นี่แล้วก็เอาอันนี้มาหน่อย โอเคได้แล้วเฟี้ยว ขออันนี้ด้วยมารับมีด วางสักที่ ขอยืมตรงนี้หน่อยจะวางข้างบนอ่ะ ยืมที่หน่อยติ๊ก2อันไปเลยปั้งปั้งตอนนี้เรามีไอกออยู่อีก9วินาที9วิที่ไหนแหละไม่ใช่9วิเขาเรียกว่าอะไรนะ9นาที ต่อไปเราจะไปวางฉลามให้ฉลามมันเกิด Turtle Farm อ่ะ จัดไป ขอติ๊ก summon อีกสักหน่อยหนึ่งระหว่างนี้ก็ให้ summon มันช่วยฟาร์มไปก่อน โอ้ยถ้ายืนอย่างนี้เราก็ไม่โดน damage อะไร ขอปักอันนี้ด้วย regen เลือด แล้วก็เอาอีกามาไปเอาอีกาไปข้างบนน่าจะดีกว่าเพราะมันจะได้ตีตัวที่อยู่ข้างบน แล้วที่ summon อีกาเราหายทุกคน แป๊บเดียวทำหายแล้วสุดยอดไปเลยกูนี่ไม่ธรรมดาจริงๆแต่ตอนนี้เราก็เดี๋ยวอีกาเราค่อยไปหาแล้วกันเราเสกตัวนี้ไว้ข้างบนก่อนเราขอเอาฉลามมาวางตรงนี้แล้วก็เอาอันนี้มาเชื่อมให้ฉลามมันเกิดหน่อย ไอ้1วิเนี่ยสีแดงๆเนี่ย กูโยนทิ้งใช่ไหมเนี่ย เยี่ยมเลย ตอนนี้โคตรมึนอ่ะคือไม่เคยสู้กับบอสเสามาก่อนอ่ะ เอาสีแดงเชื่อมกับฉลามให้ฉลามมันเกิดพอฉลามเกิดแล้วก็ฟักทองตีฉลามฟักทองตีฉลามแล้วมันจะมีฟักทองออกมาตีไอ้พวกที่อยู่ข้างบนก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดี ดีมากด้วยแหละ ปังปังปังพวกข้างบนก็จะตายไวขึ้น แต่ที่เรารู้สึกนะขี้เกียจตีฉลามเลยคือยืน summon เอาดีกว่าตอนนี้จะได้ ยังไม่ได้ banner ฉลามเลยถ้าเราได้ banner เมื่อไหร่ก็ฉลามจะกากเมื่อนั้นแล้วก็พวกที่อยู่ข้างบนจะตายด้วยฟักทองเรา เราต้องฆ่าฉลามให้ครบ50ตัวแต่ว่าเราขี้เกียจรอเราจะกลับไปที่บ้านของเราเลยด้วยการกด warp ป้าบ แล้วไงต่อคือจะมาหาที่ summon กูนี่แหละกูทำที่ summon หาย อยู่ไหนวะ ถามจริงทำหายจริงเหรอ คนอย่างกูเนี่ยทำ Raven Staff หาย เป็นไปได้นะแต่ว่ามันเป็น item โปรดเลย Raven Staff อยู่นี่ไงว่าแล้วหายไปไหนโธ่ โอเค กลับไปฟาร์มมันต่อดีกว่า ต่อไปแล้วน่าจะเร่งให้มันจบเลยแหละ spawn ไม่ใช่ spawn นี้สิ เฮ้ยฉลามฉลามฉลามอย่า อย่าบอกว่าอย่าก็คืออย่า เราจะตีแบบ ดาบเท่าไหร่เนี่ย94 damage ไอ้ damage ก็ถือว่าเอาเรื่องนะแต่ว่าเราจะเอาให้มันได้ดีกว่านี้เอาอีกาไปไว้ข้างบนด้วย เป็นการผสมผสาน summon กับ melee เป็นอะไรที่โคตรดี ที่เราไล่ตีตรงไอตัวพวกนั้นที่ฟาร์มเต่าเราก็ได้ banner พวกมันมาเป็นจำนวนมากขึ้นตอนนี้เนี่ย เราสงสัยตอนที่เราอยู่ฟาร์มเต่าอ่ะเราฆ่ามันเป็นจำนวนมากแต่ว่ามันไม่มีแบบเวลาฆ่าแล้วมันจะมีแบบไอ้นี่พุ่งเลยอ่ะแบบเหมือนมีวิญญาณพุ่งไปหาบอสเสาเพื่อที่แบบว่าปลด barrier แสดงว่าเราฆ่ามันจน barrier ปลดแล้วแล้วเราก็ได้ทำการนั่งรถไฟไปดูก่อนหน้านี้แล้วสรุปว่า เราได้ทำลาย barrier มันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีโอเค เรามาดูกัน ถ้าเราฆ่าไอ้พวกนี้ปกติมันจะมีเหมือนวิญญาณอะวิ่งไปที่ตัวนั่นอะเราฆ่ามันสักตัวแล้วกัน ยืนที่พื้นยืนที่พื้นปลอดภัยสุดปกติเราฆ่ามันอ่ะมันต้องมีวิญญาณวิ่งไปแต่นี่เราฆ่ามันตายนะแล้วแต่มันไม่มีวิญญาณเลยวิ่งไปเลยแสดงว่าเราทำการปลด barrier ไอ้บอสเสานั่นเรียบร้อยแล้วตอนนี้จะทำการไปทำการสู้บอสเสากันทุกคนซึ่งเราก็อย่ายืนบนฟ้ายืนบนฟ้าอันตรายมาก โอเค บอสเสามันก็จะทำการพ่นพิษอะไรของมันออกมาก็ไม่รู้แหละเรื่องของมันตอนนี้เราก็ทำการยิงมันอย่างสนุกอย่างเมามันโอเคปงปังปงปังเราจะไปอยู่ในน้ำหรือว่าในน้ำ ปลอดภัยกว่าเยอะเลยปลอดภัยซะที่ไหนแล้วหาความปลอดภัยไม่เจอเลย ดีนะใช้ Vampire Knight ถ้าไม่มี Vampire Knight นะ ไม่มี Vampire Knight นี่ยุ่งเอาเรื่องดีนะเราในน้ำเราแบบว่าในน้ำเราเป็นเทพไง ก็เรากลายเป็น merfolk อยู่ตอนนี้เราอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำก็ไม่ติดสถานะไฟด้วยพวกนี้ตีติดไฟใช่ไหมขอโดนทีนึงดิ โอเคไม่ติดไฟพวกนี้ตีไม่ติดไฟ แต่ว่าอยู่ในน้ำเราเทพไง ใครลงมามันก็หนืดเราก็อยู่ในนี้ดีแล้วเอ้ยแล้วมันเปิดประตูเข้ามาได้ไงล่ะ พวกนี้มันจริงๆเลย ยุ่ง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 ทุกเรื่องมึงอะพวกนี้มันยุ่งทุกเรื่อง ไม่ยุ่งสักเรื่องจะเป็นอะไรไหมคงจะเป็นละสิไอ้พวกเนี้ย ขอเข้าตรงนี้หน่อย เอาบล็อกอุดได้ไหม โอ้โหไม่ได้ เฮ้ยได้ว่ะ แต่ว่าป้องกันไอ้ตัวที่ทะลุบล็อกไม่ได้แต่ว่าป้องกันตัวอื่นได้ก็ยังดีคือเราไม่ต้องการสู้กับตัวอื่นแล้วตอนนี้เราต้องการสู้กับบอสเสาแค่ตัวเดียวเพราะว่าตัวอื่นสู้ไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะ barrier มันปลดแล้วถ้าเราฆ่าเราต้องฆ่าพวกนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า barrier มันจะปลดอะฆ่าพวกตัวเล็กตัวน้อยอะฆ่าไปเรื่อยๆจนกว่า barrier บอสเสามันจะสามารถโจมตีบอสเสาได้แบบนี้โอเคแล้วทำไมเราไม่ใช้ item อื่นที่มันตีแรงกว่านี้เล่าเนาะ อย่างเช่นอันนี้ปองปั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 ง โอเคฆ่ามันได้แล้วเรียบร้อยพวกนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วเกะกะ เป็นตัวที่ไร้ประโยชน์สิ้นดี Loss of Discord เฮ้ยอย่าพึ่งไอ้พวกนี้ก็เอาใหญ่เลยนะโอเคเราจะไปเก็บแร่ที่ได้จากไอ้พวกนั้นกัน ยังไม่รู้เลยแร่พอไหมถ้าแร่ไม่พอเราก็ต้องไปเรียกบอสอีกรอบได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันเอ้ยอย่าสิพวกนี้ เห็นได้เราเก็บแร่โซล่ามาเก็บได้มา55แล้วนี่กี่อัน เป็น58อันถ้าไม่พอเราไปเสกโลกอื่นได้ไหมเนี่ยไปฆ่าโกเลมในโลกอื่น ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราไปหาในโลกอื่นคือเราไม่รู้ว่ามันเรียกบอสใหม่ได้หรือเปล่าโอเคเราจะกลับบ้านไป craft ของกันหรือเราจะไปเคลียร์บอสที่อื่นต่อดีเราเอาของที่ได้มาเนี่ยไปทำการ craft ของดีๆใช้กันดีกว่า ตรงนี้ไม่ work ไปหลังคา ได้ไออาวุธใหม่แต่ craft ชุดไม่ได้ชุดต้องมีที่จาก Moon Lord นี่คืออะไรอะ solar small allow power from solar tower ช่างมันเถอะไม่จำเป็นหรอกอันนี้เป็น100โห เอามา2อันเลยดิตรงนี้ไม่คิดว่าจะวันหนึ่งจะได้มีใช้ ทำอย่างกับฝันเป็นจริง โอเค มีแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว แบบ สนุก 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 โอเค ไปสู้ตัวอื่นต่อดีกว่า เราคงต้องเร่งความเร็วอีก เหมือนเคย ไปเคลียร์ให้หมดทุกตัวไป โอเค เรามาถึงแล้ว เราก็ทำการอยู่กับพื้นแล้วก็ไล่ตีพวกมันอย่างสงบสุขดีกว่า เนี่ยมันมี barrier อยู่เวลาเราฆ่าพวกนี้เสร็จได้ตัวหนึ่งเนี่ย มันจะเหมือนมีวิญญาณวิ่งไปตรงนู้น เฮ้ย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  summon พวกนี้มัน summon ไง สู้ยากมากเลย โห โห เกิน เกิน มันเก่งเกินไปอ่ะ ไม่มี Vampire Knight ก็ยุ่งอ่ะ ดีนะมี Vampire Knight ทำไมเราต้องบินสู้เลยเนี่ย damage เป็นร้อยเลยกูจะไปสู้พวกมึง ไอ้ ถ้าไม่มีไอ้พวกนี้ โอ้โห ยังไงนักหนา มันยังไง มันทำไมนักหนาเล่า มันทำไมนักหนาเล่า มันทำไมนักหนา ทำไมเล่า มันทำไม มันเป็นยังไง มันทำไม ดีได้ item นี้มาก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดี คือถ้าไม่ได้ item นี้ก็ สู้ยาก นี่ได้ item นี้แบบได้จากพวกมันเองอะ เฮ้ยเฮ้ย Vampire Knight หน่อย Vampire Knight หน่อย ไม่มี ไม่มีอยู่ไม่รอดว่ะ นั่นไงกูบอกแล้ว ไม่ถือ Vampire Knight ทีไรอยู่ไม่รอด โอเคเราจะเร่งไป ทุกคนก็ด้วยกลับมาต่อจากที่เมื่อกี้เราตายจากการโดนฆ่าจากบอส Stardust ใช่ไหมจากตรงที่เราไปตรงนู้นอ่ะแล้วก็โดนมันฆ่าตายอย่างไงได้ก็ตอนนี้เราตัดสินใจว่าเราจะมาทำที่สู้บอส Moon Lord กันก่อน ซึ่งตอนนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเราข้ามวันมาอีกวันหนึ่งเลยก็ เพราะว่าไอ้ช่วง 10 นาทีแรกที่เราอัดไปเราอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยมันเป็นเพราะว่าเราได้ทำการอัดมาเป็นระยะเวลา2 part ติดกันไงมันก็ทำให้เราพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยนวันแล้วไงเราก็อาจจะพูดดีขึ้นหน่อยตอนนี้เราต้องขึ้นไปหา NPC Party เราถามว่าขึ้นไปหา NPC Party ทำไมเราต้องการ Bubble Bubble คืออะไร Bubble ทำไมต้องกระแดะวะ Bubble คือฟองสบู่นั่นเอง เราจะขึ้นไปหามันขอ รีบๆขึ้นไปหามันหน่อยปุ๊บ เดี๋ยว wyvern มา โอเค ก็คือใครใช้ให้คุณมึงขึ้นมาอยู่บนนี้เนี่ย เราต้องซื้ออันนี้มา bubble ซื้อมาเยอะๆเลย เราจะทำที่สู้บอส Moon Lord เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำที่สู้มันเนี่ย ถ้าเราฆ่าบอสเสาทั้งหมดเนี่ย เราจะเอาอะไรสู้บอส Moon Lord ก็ไม่รู้ เราต้องไปดู YouTube ว่าแม่งสู้ยังไงด้วย เพราะเราไม่เคยสู้กับบอส Moon Lord มาก่อน โอเค จริงๆก็เกือบจะได้สู้แล้ว แต่ว่าซีรีส์ก่อนๆนี่ก็คือที่เราทำผิดพลาดแล้วก็เผลอๆไปลบ map อะไรก็แล้วแต่นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นซีรีส์แรกที่ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนั้นเลย โอเค ตรงนี้ช่างมันก่อนเถอะ ถามว่าตรงนี้มันเปลี่ยนไปได้ไงกูซนนั่นเอง ต่อไปเราต้องเลือกพื้นที่โล่งๆ แต่คือตอนเนี้ยคิดไม่ออกเลยว่าตรงไหนแม่งโล่งบ้าง คือคิดไม่ออกแบบจริงจังอะ่ะ คือต้องหาที่สู้บอส Moon Lord แต่เราไม่รู้เลยว่าตรงไหนมันจะใช้ได้ดี เรารู้สึกว่าเอาตรงโล่งๆอ่ะแถวบ้านเก่าน่าจะดีนะ แต่ว่าที่มันไม่สวยเลยเราจะเอาที่เป็น ถ้ารู้สึกว่าถ้าเป็นตรงแถวทรายเนี่ย เดี๋ยวมันจะมี sandstorm แล้วเราไม่ชอบ แถว jungle monster ก็มาป่วนอีก คิดไม่ออกเลย เป็นอะไรที่ what the fuck มาก เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟดูกัน ไล่ที่ดูเลยว่าตรงไหนมันเหมาะ เปิด map งี้เลย คือต้องลงไปดูทำเลพื้นเพข้างล่าง เฮ้ยแถวนี้ก็ ข้างบนนี่ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ที่เราคิดไว้อะ อันนี้คือที่เราคิด ทะเลตรงนี้เลยอะเนี่ยแหละที่คิดคือตรงนี้เลย ได้ที่แล้วทุกคนเราได้ที่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง พวกมึงนี่ไม่เกี่ยว พวกมึงไม่เกี่ยวอะไรเลย เราจะไปแถวทะเลตรงนู้นที่เราต้องใช้ก็คือพวก bubble เยอะๆ แล้วก็น้ำผึ้ง ถามว่าเราเอา bubble ไว้ทำไม เพราะเราต้อง เราจะใช้ตัวนี้ในการบินต่อสู้กับมัน แล้วถามว่าเราทำไปเพื่อ ก็คือเราจะอยู่ในน้ำแล้วเราขี่ตัวเนี้ยที่ได้จากดูดฟิลลอนอะคือมันไวมาก คือแบบว่ามันโคตรไวแบบโคตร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 ถ้าเราต่อทางน้ำให้มันบินนะมันจะเป็นอะไรที่ไวมาก แต่คือจริงๆเราสู้ในทะเลก็ได้นะจะเป็นอะไร แต่ว่าทะเลที่มันแคบไงมันมีแค่เนี้ย ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่ามันว่ายไปทางนู้นมันก็ตันแล้วแหละ เนี่ย ทะเลมันไม่ได้กว้างขนาดนั้น ยกเว้นแต่ถ้าเราจะทำให้น้ำมันกว้าง แต่ใครจะมานั่งเทน้ำล่ะ ก็ใช้ bubble นั่นแหละดีแล้วเราก็จะใช้น้ำธรรมดา น้ำธรรมดาแล้วก็ honey ประมาณนั้นแหละ เราจะใช้เป็น คือเราจะมีอะไรเราจะเอามางัดกับ Moon Lord ให้หมดเลย จะไม่ fix สาย เราจะใส่ชุดให้แม่ง defense แบบเยอะที่สุดเลย ถ้าเป็นไปได้เราก็ใส่ชุด specter นั่นแหละ ชุดสายเวทน่ะ NPC ไกด์มา ถามว่าทำไมไกด์เพิ่งมา เพราะเราไปฆ่าไกด์นอกรอบเล่นไง โอเค เรามี bubble แล้ว เราต้องการ buff แบบว่าทุกอย่างให้เรียบร้อยแบบว่าที่สู้บอสอะเข้าใจไหมแบบคำว่าที่สู้บอสอะ แล้วก็รูปปั้นหัวใจ รูปปั้นหัวใจไม่มีไม่ได้ เดี๋ยวตายหาเอารูปปั้นหัวใจแล้วอะไรต่อ รูปปั้นหัวใจ แล้วก็ต้องมีสายไฟด้วย ถ้าไม่มีรูปปั้นสายไฟ ไม่ รูปปั้นสายไฟเลยว่ารูปปั้นหัวใจ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ timer 1 วิ ประมาณนี้แหละ มีแค่นี้ แทบไม่มีอะไรเยอะแยะเลย เราต้องการอันนี้ไหม ไม่จำเป็นหรอกเนาะ คือเราจะเอาเนี้ยไปแบบเลื่อนให้หัวใจมันมาหาเราอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า เอาไปแค่นี้ก็ไม่น่าจะพอหรอก เราต้องการ buff อีก เราต้องการแบบ buff ให้เราได้เปรียบที่สุด เอาแคมป์ไฟแล้วก็ heart lantern peace candle ด้วย มึงจะเอาให้ได้เปรียบไปไหนวะเนี่ย แล้วก็ดิน ดินเรามีแล้ว ดินเรามีแล้ว แล้วก็ Staff of Rego Staff of Rego ไปทำอะไร เอาไปปลูกไง เอาไปปลูกหญ้า ไม่ใช่ปลูกปู่นะ เล่นมุกส้นตีนเลยเนี่ย แล้วก็เราต้องใช้ทานตะวัน ค่อนข้างที่จะไม่เยอะเท่าไหร่ เราต้องการโซ่ โซ่ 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 เรามีอยู่แล้ว แล้วก็หัวใจธรรมดา light crystal อยู่ไหนวะ เราจะใช้เยอะเลยแหละ เพราะว่าเราสู้แบบค่อนข้างที่จะ แบบว่าใช้ของโคตรเปลืองอ่ะ กูสู้ทีนึงอ่ะ เหมือนตอนสู้ Wall of Fate อ่ะ นี่โคตรเล่นใหญ่อะคือจะเอาให้ได้เปรียบไง เพราะไม่เคยสู้ไง รู้สึกว่าแม่งโหดด้วย buff ทั้งหมดที่มีแค่นี้ก็น่าจะเอาเรื่องแล้วแหละ ดีนะเราทำที่ warp ไปตรงนู้นถ้าไม่ทำไว้นะ แม่งเดินในขี้แตกเลย Left Ocean โอเค เราจะมาโผล่ตรงนี้ไล่ตัวนี้มายังไงก็ไม่รู้ก็ช่างหัวมันเถอะ เราจะใช้พื้นที่ที่พื้นตรงนี้แหละ ที่เราเคยได้สู้กับดุกฟิลลอน คือมันเป็น arena ต่อสู้ที่ดีมาก แต่ว่าเราเสือกเอาที่พื้นออกนะ คือถามว่าเอาที่พื้นออกทำไม เพราะตรงนี้เห็นไหมมันเป็นน้ำเราจะได้ลงไปขยับตรงนี้ได้ โอเค ยังไงเราก็ลอยอยู่บนฟ้าตลอดเวลาอยู่แล้ว เราก็จะทำการต่อไอเนี่ยให้มันเป็นแบบนี้ไปเลย ต่อแบบยังไงวะ ทุกคน ขออภัยเราลืมอันนี้ ลืม magic ice magic อะไรสักอย่างนี่แหละที่เอาไว้ช่วยก่อสร้างอันนี้แหละ ice rod เพราะมันจะได้วางไอ้นี่บนอากาศได้ ไป ocean อีกฝั่งหนึ่งโอเค บินกันเลยแล้วก็ป้าบแล้วก็แบบนี้ แล้ว UFO ฆ่าไปไหน ตัวนี้มันเคลื่อนที่ช้ากูกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละ คนก็งงพอดีที่ตาลายแล้วเนี่ย เอาขอ UFO กลับมาก่อนที่เหลือไว้ก่อนป้าบกระโดดกลับไปปุ๊บ โอเคเสกน้ำแข็งกลางนี่ปุ๊บแล้วก็เอา bubble ต่อให้มันเป็นแบบลักษณะอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจความสวยงามหรอกอันนี้ใช้ต่อสู้ไม่ได้ใช้ดูเล่นเข้าใจบ่ ต่อขึ้นไปแบบสูงๆเลยสูงแบบโคตรจะสูง โอเคเราต่อขึ้นมาสูงพอสมควรแล้ว คือ bubble มันผ่านได้ไง คือตัวอะไรก็ผ่านได้หมดต่อไปเราจะใส่น้ำก็ต้องใส่น้ำเข้าไปในปริมาณที่มันก็เยอะอยู่เอาเรื่องแหละ เราจะใส่เป็นน้ำผึ้งเลยไหมคือเราอยากรู้ว่าใส่น้ำผึ้งไปแล้วมันเป็นยังไงแต่ว่าขอเป็นน้ำธรรมดาก่อนน้ำผึ้งมันเป็นอะไรที่แบบว่า น้ำผึ้งมันหนืดอะถ้าเราเข้าไปเอาน้ำธรรมดาไว้ก่อนแต่คือเราต้องมีน้ำผึ้งผ่านสักอันมั้งแหละคือถ้าไม่มีน้ำผึ้งก็เลือดมันจะไม่ regen เอาอันนี้ก็มันสูงอะใส่ค่อนข้างนานอยู่แหละโอเคกลับมาอีกรอบนึงจากที่เมื่อกี้เราเติมน้ำอยู่ตรงที่ เติมน้ำในฟองสบู่แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้วว่าเราจะทำให้มันเป็นแบบอันเบลอเลยอันเบลอคืออะไรให้ข้างบนเนี่ยมันเหมือนตู้ปลามีน้ำเต็มข้างในไปเลยเหมือนมีทะเลขึ้นมาข้างบนอะแต่ว่ามานั่งเติมน้ำคลิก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 มันเมื่อยไหมแล้วก็จะใช้ปั๊มน้ำมันดีกว่ามีวงจรปั๊มน้ำแล้วก็จะใช้หน่อยปั๊มน้ำครับยังไงใช้10 iron ไม่ก็10 lead ก็ได้จะใช้แร่ lead หรือใช้แร่ iron ก็ได้2อย่างนี้มันใช้แทนกันได้แร่ lead ไม่ก็ iron มาผสมกับสายไฟแล้วก็จะ craft ได้เป็น outlet pump กับเดี๋ยว กู craft มาซ้ำทำไมเนี่ย what the fuck เป็น outlet pump กับ inlet pump มันก็ไม่ต่างกันมากอะก็คือ inlet ก็คือเอาน้ำเข้า outlet ก็คือปล่อยน้ำออกแค่นั้นที่เราต้องใช้ก็วงจรไฟฟ้าตามทั่วไปปกติเราต้องการ one second timer 1 วิ แล้วต่อไปเราจะไปที่เดิมกันเราจะคือจะเอาน้ำเข้าไปใส่ ในฟองสบู่ของเรา ไปตรงนู้นกันต่อ เรามีบล็อกอยู่ในตัวแล้ว โอเคทำการทุบตรงนี้ก็คือตรงนี้มันจะกลายเป็นตู้ปลายักษ์ที่เราไถน้ำใส่ไปข้างบนนี่ก็คือไร้ประโยชน์แล้ว ที่เราต้องการก็คือเราต้องเปลี่ยนที่สักที่หนึ่งเอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง ต้องการเปลี่ยนที่สักที่หนึ่งแถวนี้แหละ ปาบปาบปาบ เดี๋ยวฝนตกเลยตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เวลาที่ฝนควรจะตกรู้ไหมแล้วก็วางไม้ลงไป วางไม้ลงไปแบบนี้ แล้วก็ให้มันดูดน้ำ คือถามว่าวางไม้ทำไมก็คือ ไอ inlet pump เนี่ยมันวางบนไอ้นี่ไม่ได้วางบนฟองสบู่ไม่ได้ เราเลยต้องเปลี่ยนเป็นไม้แล้วตรงเนี้ยเราได้วางน้ำเป็นระยะหนึ่งแล้วเราเลยต้องเอา inlet pump เนี่ย มาไว้ตรงนี้เอาไว้ดูดน้ำเข้า ต้องให้มันจมน้ำเพื่อให้มันดูดน้ำและ outlet ปั๊ม outlet outlet ปั๊มเนี่ยห้ามจมน้ำไม่งั้นน้ำมันจะไม่ออกมา โอเค แล้วกูจะปักยังไงวะเนี่ย อันนี้กันแล้วกันโอเค คือเราต้องวางน้ำค่อนข้างที่จะเยอะแบบว่าเยอะโคตรๆเลยแหละ เอานี่มาก่อนที่มันจะ respawn หายไป แล้วก็เอา outlet ปั๊มมานี่ เอาค้อนทุบตัวหน่อยหันมาทางนี้สิ หันไม่ได้ด้วย สุดยอดหันไม่ได้ อ่ะหันอย่างนี้ก็ได้ ให้มันหันอย่างนี้ เอาไม่ได้อีก เรื่องเยอะ เรื่องเยอะ โอเค เราเอามาไว้ข้างบนก่อนให้มันเติมสักหน่อย อันเมื่อกี้อยู่ไหนวะ อยู่นี่ ไว้จากที่หนึ่งอะแม่งหันหน้าตามที่กูต้องการไม่ได้ด้วยนะ โคตรเรื่องมากเลย เอา outlet ปั๊มออกมา แล้วต่อไปเป็น timer 1วิ timer 1วิ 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 ไว้ข้างบนนี้แล้วกัน ฟึบ สายไฟพอวะ ไม่พอเดี๋ยวกลับไปเอาที่บ้าน แล้วก็ลากวงจรปกติมันทำวงจรปกติปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ เราว่าไม่พอเชื่อไหม จะพอได้ไงล่ะ มันจะพอดิแปลกกูว่าแล้วไม่พอ ดีได้มีสายไฟเหลือตรงนี้จากวงจรเก่า แล้วก็ตัดขอยืมหน่อย ไม่ยืมแล้วกูขโมยเลย ปั้ง เรียบร้อย กูมีอีก50อัน เฟี้ยว ขี้ขโมยอย่างนี้แหละ อยู่รอด ทุย โอเค แล้วก็ขึ้นไปเปิด outlet ปั๊มกัน ก็คือมันจะดูดน้ำจากข้างล่างออกมาออกข้างบน โอเค แล้วมันก็จะเทน้ำเรื่อยๆอย่างนี้ ก็คือมันเป็นการแบบว่าโคตรจะปั๊มน้ำเลยแหละ คือน้ำข้างล่างมันก็ดูดน้ำข้างล่างตรงนี้หายไปนะ แต่ว่าน้ำข้างบนมันออกมาเยอะกว่าไง มันก็กลายเป็นการปั๊มน้ำอย่างหนึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดี โอ้โห น้ำออกสองข้าง สุดยอด ธรรมดาที่ไหน แต่ว่าเราทำให้มันได้เยอะกว่านี้ แล้วทำไมมันออกสองข้างอ่ะ I don't understand เลย เอาเป็นว่ามันมีวิธีทำให้ได้เยอะกว่านี้อยู่ เราต้องดูวิธีการไหลของน้ำก็คือเราทำให้มันไหลเร็วขึ้นได้ คือถามว่าแค่นี้ทิ้งไว้นานๆ น้ำเพิ่มไหมกูบอกเลยว่ามันเพิ่มเยอะด้วย ไอ้นี่ก็ยุ่งจังเลย อย่ายุ่งคนทำงานอยู่ น้ำมันไหลออกมาสองทางใช่ไหม จริงๆเราให้มันไหลทางเดียวได้ไหม ขอแปะขึ้นไปก่อน ให้มันไหลทางนี้ทางเดียวพอ มันไหลสองทางเลยว่ะ มันมีวิธีให้มันไหลเยอะๆอยู่นะ แต่ว่าเราต้องปิดวงจรก่อน ปึ๊บ แล้วก็น้ำมันไหลตรงนี้ใช่ไหม ไหลตรงนี้ แล้วก็แปะแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เหมือนเป็นรูปหำอะ มันอย่างเงี้ย ประมาณแบบนี้แหละ แล้วน้ำมันจะไหลออกมาเป็นสองทาง แล้วซึ่งมันจะเติมไวขึ้น ประมาณนี้ และไอ้ตรงที่แยกออกมาสองทางเนี่ย เราก็สามารถเติมได้อีก มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยแหละ เติมได้อีก แบบเนี้ย กูทำอะไรของกู วะ ประมาณนี้ ฟึบ ชึบ ชึบ ให้มันแยกออกมาเป็น3ทาง คือตอนนี้มันก็ไม่ได้เป็น3ทางเลยขนาดนั้น แต่ว่ามันจะเยอะขึ้นนะ เข้าใจไหม ประมาณนี้ แล้วเราก็ทุบตรงนี้ เห็นไหม มันจะแยกมาเป็น3ทาง แล้วพอมันลงไปข้างล่างมันก็จะเติมไวขึ้น ถ้าเราอยากให้มันเติมเป็นมหาสมุทรไวๆ แล้วก็แยกมันออกมาให้เยอะ น้ำตรงนี้มันจะน้อยอยู่แล้ว เพราะว่ามันถูกดูดขึ้นไปข้างบนไง ถูกดูดขึ้นไปปล่อยข้างบนโดยสายไฟ แต่ว่าเราจะทำให้มันแบบว่าแยกออกมาเยอะๆ คือไม่รู้มันได้ป่ะนะ แต่ว่าเราต้องจำเป็นต้องทำแหละ ไม่ทำก็ไม่มีน้ำใช้ไง มันไม่พอด้วย ของอ่ะ ต้องมานั่งต่ออย่างนี้เป็นอะไรที่ลำบากลำบน ตอนนี้ก็กลายเป็น4รูแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาตอนที่ เราทำแบบนี้ลงมาเยอะๆ แล้วน้ำมันเต็มกันดีกว่า เรามาสรุปผลว่ามันใช้ได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใช้เวลาหลายวันอยู่พอสมควรเลย ก็จากที่เห็นไปว่าเรากำลังทำไอ้นี่ใช่ไหมปั๊มน้ำอ่ะ คือมันใช้ได้ผลนะ คือเราทำเป็นแบบว่าทะเลใหญ่แบบนี้ไปเลย ถามว่าทำไมถึงทำใหญ่แบบนี้ เพราะว่าเราจะใช้ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้นั่นเอง คือมันเป็นอะไรที่โคตรดีมาก คือแบบว่าป้าบ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมที่ประมาณนี้คือมันดีมากเลย คือมันเคลื่อนที่ได้เร็วมาก คือแบบว่า Moon Lord ไม่น่าจะเอาเราอยู่นะ แต่ว่าข้อเสียก็คือเราจะมอง vision ในน้ำไม่ค่อยเห็นเราเลยเอาไฟมาปัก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  คือ buff มันก็เราก็ไม่ขาดนะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวก็คือไม่มี buff น้ำผึ้ง ถ้ามี buff น้ำผึ้งถ้าเราเข้าไปแล้วมันจะหนืด คือไม่อยากให้มันหนืดอ่ะ คือแบบอยากให้มันลื่นๆหนีไปไวตรงเนี้ย ใช้สู้คือชนะดูฟินลอนมาที่เรียบร้อยแล้ว จากคลิปที่เห็นเติมน้ำอยู่ก่อนหน้าเนี้ย ที่กำลังปั๊มน้ำอ่ะ ใช้ที่ปั๊มน้ำอ่ะ นั่นคือผ่านมาหลายวันแล้วนะ คือตอนเนี้ยคือผ่านมาหลายวันแล้ว เพราะว่าคลิปนี้คือใช้เวลาทำไอ้พวกนี้ก็คือค่อนข้างนานอยู่ แล้วก็แวะไปเล่นเกมอื่นมั่งอะไรอย่างงี้ ก็คือคลิปนี้ก็ประมาณ 22-23 นาที อยากให้มันแค่นี้แหละ แล้วก็จบ คือเดี๋ยวคนดูเขาจะงงเอา ก็คือคลิปมันยาวมันก็ไม่ดี แล้วคนตัดก็จะงงด้วย เราก็ตัดเองด้วยนั่นแหละ คือตรงนี้เราใช้สู้ดูฟิตลอนได้เลยนะเนี่ย คือแบบว่าชนะด้วย คือไม่ต้องกินยาเลย คือมันเคลื่อนที่เร็วมากอะ เร็วแบบโคตรเร็วอะ มันเร็วแบบเร็วเกินไปก็ว่าได้ ถามว่าทำไมเราถึงแปะแค่นี้ แพลตฟอร์ม ถามว่าทำไมไม่แปะเรียบๆไปเลย ทำไมไม่แปะเรียบๆไปเลยใช่ไหม แปะเรียบแล้วจะเป็นอย่างนี้อ่ะ ดูนะ อืดไหมล่ะ อืดไหมล่ะ พอมันว่ายบนแพลตฟอร์ม อืดเลย แล้วเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน เอาแบบ มันจะได้ไม่ติดแพลตฟอร์ม เพราะตอนเราสู้ดูฟิลลอนที่แบบตรงเนี้ยเราใช้ทดสอบสู้ดูฟิลลอน ก็คือมันอืด พอไปติดแพลตฟอร์มนั่นเอง ไอ้พวกนี้ก็ขึ้นมาได้นิดหน่อย ขึ้นมาได้นิดหน่อย ยังดีที่เรามี Rod of Discord เลยพวกเนี้ย โอเค เอาเป็นว่าที่สู้บอส Moon Lord ของเราก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า แล้วก็ลงมาใต้นี้ได้ด้วยแหละ ก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีก็คือ เราเคลื่อนที่ได้โคตรเร็วก็ค่อนข้างที่จะโกงเอาเรื่องอยู่แล้วแหละ เราต้องไปฆ่าบอสสตาร์ดัสต่อ แต่ว่าเราจะไปเคลียร์บอส3ตัวใน part หน้ากันเลย แล้วเราก็ต้องเตรียมยาสู้บอส Moon Lord แต่ว่าเราอาวุธ เรารู้สึกว่ายังไม่พร้อม เราน่าจะมีแววได้ใส่ชุดเวทสู้ Moon Lord แล้วล่ะ เพราะว่าเราอยากจะใส่ชุดเวทมากเลย คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเล่นสายเวทมากเลยไม่รู้ทำไม คือสายเวทมันสนุกตรงแบบที่มันมีอาวุธ2อันนี้แหละ อาวุธอันเนี้ยแหละที่มันเป็นทำที่เราชอบเล่นสายเวทก็คือมันดีอะชอบ แล้วก็อันเนี้ย แล้วก็อีกอันนึงอันเนี้ย คือมันทำให้เราชอบเล่นสายเวท เพราะแบบอาวุธเวทมันเจ๋งกว่าอะไรประมาณนี้ ถึงอาวุธพวกนี้มันจะดีก็เถอะ แต่ก็ส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบ นี่ part ที่ 51 ก็คงจะจบกันเพียงเท่านี้ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย